และวันนี้มี skin ใหม่เข้ามาในเกม RoV นะครับผมเป็น skin ของ Yorn นะครับนั่นก็คือโคนันตัวนี้เองนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเพิ่ง buff มาเมื่อวาน วันนี้ขาย skin เลยนะครับผมเรียกว่า buff เพื่อขาย skin ชัดๆเลยนะครับแล้วดูสิครับเอฟเฟกต์ skill โอ้โห อย่างเท่นี่เฟี้ยวจัดเอโดงาวะโคนันครับผมซึ่งการที่เราจะได้รับ skin โคนันนะครับผมเราก็แค่จิ้มมาที่บนมุมขวาเลยนะครับ Yorn Konan Edogawa นะครับผมนี่ฮะพอเข้าไปปุ๊บก็จะมาอยู่ตรงหน้าสุ่มตรงนี้นะครับแต่พร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบคูปองแรกจัดไปยืนยันที่จะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบแว่นขยายนักสืบเพื่อค้นหาสิบครั้งใช่ไหมใช่ครับผม เฮ้ยเชี่ยแอนิเมชันในการเปิดแม่งเหมือนดูการ์ตูนเลยครับผมอะไรครับเนี่ยค้นหาอีกแปดครั้งเพื่อหาไพ่พิเศษสี่ใบมีการสะสมไพ่พิเศษแล้วสี่อันการค้นหาพิเศษจะเริ่มต้นขึ้น นี่คือผมได้แล้วเหรอ เออผมตกใจครับทุกคนตกใจอะไรรู้ไหมตอนแรกผมนึกว่า skin วีโลอันใหม่ <laughs> มา omen นี่ว่าโอเคครับผมค้นหาอีกแปดครั้งเพื่อหาสี่ใบและค้นหาพิเศษจัดไปครับผม ตื้อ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 โทเค็นแรกนักสืบโคนันมีการสะสมไพ่สี่อันค้นหาพิเศษจึงเริ่มต้นขึ้นอ๋อก็คือเก็บไพ่ครบสี่อันเนี่ยเหรอแล้วเราก็จะได้สุ่ม skin หนึ่งอันมาแล้วครับผมอีกี้เสื้อขาวเชียวนะฮะมีการันตีให้ผมไหมสักอันหนึ่งอ๋อเราสามารถใช้เหรียญทองนี้นะครับในการแลกซื้อของต่างๆได้ซึ่งโคนันใช้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองนะครับท่านผู้ชมรวมกับเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะครับผมก็จะมีหกสิบเหรียญบ้างท่าตรงท่าเต้นอะไรงี้บ้างนะครับผมก็เน้นไปที่โคนันก่อนแล้วกันนะครับได้มาอีกสี่ใบครับผมได้อะไรครับมาดูกัน อ้าวให้ผมเลือกได้ด้วยว่าอยากจะได้อะไรเหรอแล้ว skin นี้ผมไม่มีด้วยนะเนี่ยแอนเน็ตไอศครีมแต่ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับผมเอาเหรียญโคนันก่อนแล้วกันนะครับผมก็ระหว่างทางก็จะมีให้เลือกของรางวัลต่างๆด้วยนะครับทุกคนนอกเหนือจาก skin นะก็คือมีโทเค็นแลกนักสืบนะครับผม โอ้โห skin บาวดัมที่ผมไม่มีนะครับแต่ไม่เอาครับผมเน้นเหรียญอย่างเดียวเลยขออนุญาตข้ามแอนิเมชันเลยแล้วกันนะครับเอาเหรียญอย่างเดียวครับผมมุ่งเหรียญครับผมเอ้ผมสงสัยนะครับทุกคนว่ามันจะมีโอกาสที่แบบเราจะสุ่มๆไปแล้วมันจะมีโอกาสได้ skin โคนันเลยไหมนะครับขออนุญาตเปิดอ่านดูนะครับผมมีแต่โทเค็นปะอ๋อมีครับผมนี่ครับอัตรา drop rate ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนโอกาสได้ skin โคนันคือใครได้นี่คือแบบโคตรอย่างโคตรโชคดีนะทุกคน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับใครได้ก็เอาไปขิงในกลุ่มได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตร lucky ปกติอัตรา drop rate skin เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ก็อย่างแห้งแล้วนะครับแต่ถ้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วได้มานี่คือแบบโคตรโชคดีอ่ะอันนี้ก็ปาไปกี่คูปองแล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเรามีเหรียญแล้วสามร้อยเหรียญนะครับผมก็อนุญาต speed เลยแล้วกันนะฮะผมเราจะช้าแล้ว เอามาอีกสี่สิบเหรียญครับผม เฮ้ยถ้าเรามี skin อยู่แล้วเราจะได้หกสิบเหรียญนะหมายความว่าถ้าผมได้ skin บอลดัมเมื่อกี้ผมควรจะรับไว้ก่อนปะใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเราเลือกเหรียญมาได้แค่สี่สิบไงแต่ถ้าเราได้บอลดัมซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะมันจะกลายว่าครั้งหน้าเราจะได้หกสิบไงนี่ไงในบัตเตอร์ไฟนี่ก็ได้หกสิบเหรียญนะครับแต่จริงๆ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่าผมต้องเอา F ฟงเอฟเฟกต์ท่าวงท่า warp ท่าเต้นอะไรเงี้ยมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะอาจจะต้องเผื่อไว้เลยแบบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างงี้นะครับแต่เดี๋ยว หนึ่งพันสองร้อย เราหยุดก่อนนะครับผมผมจะได้คำนวณคูปองให้ทุกคนได้นะครับว่ามันใช้ประมาณที่กี่คูปองนะถ้าเอาแค่ skin นะครับ เนี่ยครับผมเราควรจะเลือก skin ไว้ก่อนเลยนะเผื่อแบบครั้งหน้าเราได้ จะได้เป็นหกสิบเหรียญแทนนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ผมว่าน่าจะอยู่ยาวจน skin จอมโจรคิดเข้าเลยนะเพราะงั้นรับได้รับก่อนนะครับผมใครที่คาดหวังเอาสอง skin อยู่แล้วนะครับเหมือนเป็นกิจกรรมเดียวกันนะครับผมโอเคครับน่าจะได้แหละอีกคลิกหนึ่ง เอ๊ได้หกสิบเหรียญครับผม อ๋อให้เลือกได้เลยอ่าอย่างที่ผมบอกเลยครับทุกคนเนี่ยมันเป็นกิจกรรมเดียวกันก็คือเราสามารถสะสมเหรียญตอนนี้เพื่อเอาไปแลกคิดในอนาคตได้แต่ผมเอาโคนันก่อนเลยแล้วกันนะฮะแลกเลยครับผม เจดเจดเจดมาเป็นแอนิเมชันนี่ เดี๋ยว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 ลิลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไม่ไม่นานนะไม่ไม่ไม่หรอกมั้ง โอ้โหแต่ว่าเท่มากผมมีเข็มขัดแปลงร่างด้วยเตะลูกบอลใส่ เย็ด
江戸川コナン探偵さ。
ก็ตอนแรกผมมีคูปองอยู่ที่สองสองแปดสองแปดนะครับเอามาลบกับคูปองปัจจุบันจะเท่ากับว่าผมเสียคูปองกับ skin โคนันนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ คูปองนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับเราจะเอาเอฟเฟกต์เพิ่มอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นสุ่มต่อครับผมขออนุญาตเช็คนะครับว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ป้ายประกาศสองร้อยกรอบโปรไฟล์ผมไม่เอาแล้วกันนะครับปุ่มกดหกสิบท่าเต้นสี่สิบรวมกันก็สามร้อยนะครับหลักๆที่เอาไปใช้ในเกมได้ส่วนโปรไฟล์ต่างๆแล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมจะเก็บให้ได้สามร้อยก่อนแล้วกันนะครับ สุ่มได้แล้วนะครับ รับหมดครับ ถือว่าเป็นการรับ skin เก่าๆที่เอดิกิตงานไม่มีโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาแลกเอฟเฟกต์ต่างๆของ skin โคนันกันเลยดีกว่านะครับผมมาก่อนเลยครับป้ายประกาศปุ่มโจมตีท่าเต้นเอาแค่สามอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนรูปโปรไฟล์กับกรอบโปรไฟล์เอาตรงๆนะครับผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมยังไม่เอาแล้วครับก็สำหรับสามร้อยเหรียญทองเมื่อกี้นะครับผมเราใช้คูปองทั้งหมดอยู่ที่เก้าร้อยคูปองนะครับท่านผู้ชมก็คือถ้าเอาราคา skin มาบวกกับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับจะใช้คูปองทั้งหมดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบ คูปองนะครับแต่ถ้าคาดหวังว่าจะเอากรอบโปรไฟล์รวมถึงรูปโปรไฟล์อีกก็อาจจะมี ห้าพัน คูปองบวกๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ดวงคนนะครับบางคนอาจจะสุ่มได้ skin ก็ได้ใครจะรู้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่ม skin โคนันนะครับได้กันกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมมาขิงกันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนได้กันกี่คูปองนะนอกเหนือจาก skin โคนันแล้วนะครับผมเขายังมี skin อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ skin คีปนักสืบนะครับผมซึ่งในนี้ก็มีโอกาสได้บัตรเช่า skin โคนันด้วยนะฮะแต่ที่หลักๆเลยคือเราจะตามหาคีปนักสืบกันนะครับผมไหนขอลองสุ่มฟรีก่อนดิวาดมัวไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ drop rate skin นี้เท่าไหร่นะครับเนี่ยขออนุญาตส่อง skin คีปหรือฮีโร่ถาวร ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้เอาเรื่องอยู่นะครับแล้วสุ่มสิบครั้งใช้เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยเก้าสิบปองเลยเหรออ่ะขออนุญาต test เลยแล้วกันนะครับเฮ้ยแพงเอาเรื่องอยู่นะทุกคนห้าร้อยกว่าปองเนี่ยผมว่าของแบบนี้มันควรจะได้ง่ายหน่อยนะ เอาจริงผมคาดหวังนะครับว่า skin นี้เนี่ยมันจะไม่แพงกว่า skin โคนันนะครับเพราะว่ามันไม่ควรมากๆนะครับผมเดี๋ยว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 ทำไมกดแล้วมันไม่สุ่มอ่ะมันกลายเป็นซื้อแทนเหรอ เอ้าทำไมกดซื้อแล้วคูปองผมเพิ่มวะ bug อะไรปะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 
Let's go, procession!
ผมผมพลาดอะไรเปล่าวะเมื่อกี้ผมแค่กด cutscene ทิ้งนะครับทุกคนผมไม่ได้กดให้มันล็อกซื้อแบบนี้นะ bug ปะเนี่ย เฮ้ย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 ผมกดสุ่มนะผมไม่ได้ซื้อนะอ๋อเมื่อกี้ผมพลาดครับทุกคนคือคลังผมมันเต็มครับบัตรผมมันก็เลยหนีไปอยู่ในกล่องจดหมายนะครับก็อย่าพลาดกันนะครับทุกคนนี่ผมตกใจครับนึกว่าโดนแดกคูปองฟรีมาลุยกันต่อเลยนะครับผมก็ยังไม่ออกแฮะไปอีกสิบครั้งครับนี่ผมมีตั๋วเท่าไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้กดรัวมากเลยครับกดซื้อแบบล่วงหน้ารัวๆเลยอะได้บัตรเช่า skin โคนันว่ะ เฮ้ยมันได้ยากอยู่นะครับเนี่ยท่านผู้ชม วิได้แล้วโอเคใช้งานเลยครับแบบนี้ขออนุญาตเปลี่ยนคลิปแบบถาวรนะครับผมนี่มีเป็นเซตเลยนะฮะแล้วผมเหลืออีกสี่ตัวก็สำหรับใครที่อยากได้ skin ครีปนะครับผมก็ราคาประมาณนี้เลยนะฮะสามารถไปจับจองกันได้นะครับผมคุ้มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก่อนที่จะไปชมรีวิว skin โคนันรวมถึงครีปกันนั้นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมมาครับแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะมารีวิว skin Yorn กันแล้วนะครับผมซึ่ง rune เซตแฝงที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับที่แรงสามสิบหกนะครับผมเอฟเอฟเฟกอะไรก็ใส่หมดแล้วนะครับผมเจ็ดดูสิครับ มีเข็มขัดมีลูกบอลอย่างเท่ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เดียวเท่านั้น
เกมนี้เจอ combo หมิงคาเฟ่และมี Elandorr เพิ่มมาอีกด้วยแต่ผมเป็น yorn ตีมี่ครับผมเน้นรวยเน้นรวยเน้นสู้แล้วดูหน้าโปรไฟล์ผมสิครับแว่นเข้าเรืองแสงด้วยนะครับผมสับโคนันที่สำคัญเขาเขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะโคนันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการรีวิวในห้อง rank เจ็ดสิบเอ็ดดาวนะครับกดห้าตอนบ่าย นี่ map ใหม่ครับผม สว่างจัด skill สองก่อนแล้วครับอึ้งเข้าไปครับผมลูกบอลทองคำวิ่งเข้าไปแล้วครับผมโดนด้วยนะครับโอ้โหเงินเด้งเลยช็อตนี้วิ่งออกจากบ้านขี่สเก็ตบอร์ดครับผมอย่างที่เราจะไหวกับมันไหมเนี่ยคาเฟ่ผมว่าไม่น่าไหวนะนี่ครับผมเวลายิงหนึ่ง สอง สามแล้วนัดที่สี่มาครับผมเป็น Detective โคนันยอดนักสืบจิ๋วหนึ่ง สอง สาม สี่ ปั๊บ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 อ้าวคาเฟ่อยู่ไหนจ๊ะเพื่อนอยู่ไหนน้องอืมโอเคดู skill หนึ่งครับทุกคนปึ้งเข้าไปเป็นด็อกเตอร์โผล่มาเลยนะครับผม แต่ผมชอบ passive มันมากเลยนะแบบหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหม แล้วผมยิงไงเอาแฝงครับเอาแฝงผมจะรวยเพื่อนสั่งโจมตีแบบนี้อ๋อคนละเลนครับผม ตดไปหนึ่งที นกตัวนี้เราได้สวยยิงต่อครับผมไปแล้วครึ่งหลอดครับพิกซี่มาทำไมวะเนี่ย เขามาช่วยแบบเลนบนครับผมเขาอยากทักทายโคนัน เอฟ เอฟ หก ทุทุยเอฟเฟกต์ท่าตรงท่าเต้นอะไรเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ผมโดนแย่งนกไปแล้วครับผมสวย เจ็บดิ เอาจริงผมว่า Yorn patch นี้เนี่ย buff มาก็จริงนะครับแต่ว่าต่อให้มัน buff มามันก็ยังไม่ได้ติด meta ขนาดนั้นนะตามตรงมันยังเก่งไม่พอครับผมถ้าเทียบกับ carry ปัจจุบันตอนนี้ที่แบบว่าคาเฟวิสอะไรเงี้ย ยังไม่เท่านะฮะแต่ late game นี่บอกเลยว่าพึ่งพาได้แต่เพื่อนต้องการยังไงก็ต้องใช้เพื่อนนะครับผมตัวใช้ของใช้เพื่อนโชคดีที่เกมนี้ได้ตีมี่มา ถือว่าสวยเลยเดี๋ยวมาดู ulti กันนะครับว่าจะเป็นยังไงยิงเช็คก่อน ไม่มีครับผม ร้องเพลงรอเปิดคอนเสิร์ตครับผมเพื่อนโซนละ นี่ก็คือท่าเต้นนะครับส่วนนี้ท่า warp ครับผม คือว่างจัดอะเออ มังกรเกิดผมมานั่งกด warp ยอดทีมผมต้องดีใจมากๆแล้วตรงนี้ผมได้มังกรครับผม นี่ครับผม ulti ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อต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 ื้ออ้าวมาดิ มาดิไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะแม่งคู่มันโหดกว่าเยอะเลยว่ะ ของไม่ถึงเพื่อน damage ไม่มี แล้วเพื่อนผมจัดให้เลนล่างครับพี่สวย ยูเดซัน เมื่อไหร่ตัวผมจะเก่ง ของสองชิ้นครับเก่งแน่ คิทารอนกับสายฟ้าไม่ต้องออกครับไม่เก่ง ผมลองมาแล้ว yorn patch นี้อ่อนมากอย่าทำกันเลยเพื่อนโอ้ฮิวใหญ่ว่ะโอ้โหแม่งครึ่งหลอดแล้วเฮ้ยมีชุบ มีบิลโลนี่ไงอะวัยรุ่น มีชุบมีบิลโล เอาไปตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ warp เลยละกันครับอันนี้กลับจริงครับไม่ได้โม้ นี่สู้แบบเงาสีดำอืมต่อยกันด้วยเป็นไงล่ะโอ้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 เมียนตีไปนะ Feel the Sun ไป chain ไปไม่โดนตรับเรียบร้อย damage ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่มันเก่งตอนมีคินู่นนะครับ yorn อ่ะหกร้อยสิบบาทเว้ยเราจะยิงแรงแล้ว แต่ถ้าจะแรงกว่านี้ต้องมีทารอนอีกชิ้นหนึ่งครับผมคือ item Yorn patch นี้ออกแบบปกติเลยนะทุกคนไม่ต้องออกดาบสายฟ้าคิทารอนมอร์นิ่งสตาร์ดาบแดงหรือไม่ก็ฟิตคอก็ได้นะครับ ฟิตคอราคาค่อนข้างถูกนะตรับยิงนัดละสามสิบอะทุกคนคิดว่าไงอะ carry ผมอะ <laughs> โอเคได้คีแล้วครับผมอันนี้แรงอันนี้แรงละตรับไปเลย ulti ตื้อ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 แล้วเพื่อนซัดไปผมรับป้อมไปสองนัดพอ ไปเลยครับผมสวยสามสิบสี่บาท เซวิล่าลำ Feel the Sun เซียนติ พอแล้วมั้งเพื่อนเออตัวผมมันต้องใช้ของอ่ะกว่ามันจะเก่งมันต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไปครับผมหนึ่งดอกมันจะยิงโดนคนแล้วแถม creep แล้วฟอร์เรนโดนหนัก แบบนี้เกิดเลยครับผม ตรับยิงยิงยิง Feel the Sun แบบยัดหน้าครับผมอุ้ยโอ้โหดูป้ายประกาศผมดิครับมันพิมพ์อะไรไม่รู้ case closed ปิดเคสว่ะขอบคุณพี่ Elandorr มากนะครับที่แบบมาให้ผมคิว ตอนที่ผมยังไม่ค่อยมีของ โอ้โหฟิกยกเหรอฟิกยกเหรอ Feel the Sun โบ๊ะเข้าไปครับผม case closed อีกแล้วครับเดี๋ยวต้องรอดู double คง double kill อะไรเงี้ยนะไม่รู้ว่ามันจะแบบมีอะไรพิเศษหรือเปล่า เฮ้ยแล้วเวลาตายมันมีแสงด้วยทุกคนดูดินั่นมันการการซ้ำศพหรือเปล่าครับเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นปะเวลาตายอะ Feel the Sun ครับ มันเพื่อจะทันโอ้โห solo queue แล้วฟอร์เรนมีเลสได้ยังไง ตรับดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อเรียบร้อยครับผมกลายเป็นแสงครับหิวแสงอะน้องอ๋อตัวที่ตายล่าสุดจะเป็นแสงหมดเลยครับทุกคนเนี่ยสังเกตไหม Elandorr ล้มฟรีแต่ florentino มีแสงครับผม Feel the Sun ครับแล้วคนต่อไปก็คือคาเฟนี่ยังไงล่ะใช่ไหมไม่ทันวะ ตรับตรับเฮ้ยอยากเป็นแสงปะน้อง ตรับเฮ้ยไม่ตายเหลือมาทำไมวะเนี่ยหนึ่งโอ้โหแล้ว Feel the Sun cooldown ป้อมแตกมีแสงปะเนี่ย ตรับตื้อตื้อตื้อเรียบร้อยพี่มีของให้น้องพี่แรง Feel the Sun เข้าไปครับผม ตื้ออืม นี่เปล่าไม่ตรุดโอ้โหคลิปหมด ข้างบนอย่างมันข้างบนอย่างนัวแล้วผม ส่งความช่วยเหลือ ไม่น่าโดนไกลเลยครับผม ปรับ ปรับ เงินหนึ่งแบบนี้บอกเลยนะครับว่าฝั่งตรงข้ามสยองนะครับผมยอนเงินหนึ่ง อย่าฟิกเล่นกันเลยเพื่อนมาแล้วเอ้ยขอร้องเพื่อนอย่าโอ้จุกจุกอ่าฮ่าโดนโดนไอเตี้ยจุกโดนไอเตี้ยจุกแบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับผม หมดมุกหมดมุกสี่ศูนย์ห้าถอยก่อนได้ไหมเพื่อนยังไม่ทันไอ้นี่เลยว่ะเอาสองทางแล้วก็ถอยได้ไหมถอยก่อนเว้ยยังไม่ทันสนุกเลยว่ะ เสกบนครับผมเอาดงเอา dark มันสตาร์
感情的な性質は
อยากเล่นนานๆครับผม
時には推理を
ได้นะ จ้า ได้ครับผมหมายถึงจบบ้านได้ใช่ไหมอยากเล่นด้วยกันนานๆไงเออ สรุปกูแพ้ สอง carry ด้วยมาอีกสัก fight หนึ่งตรับนะเอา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 สะดุ้งสะดุ้งครึ่งหลอดนะครับผม ไอ้บอลเลนมันหายไปไหนวะ ไม่ได้อยู่ข้างหลังใช่ไหม ที่สงสัยซะด้วยสิ นี่ไงเจอแล้วอันติผมตรับ ตรับเรียบร้อย ฆ่าคนก่อนเว้ย ตรับตรับเรียบร้อยบัตรแบดครับผม ปั๊มคิวปั๊มคิว ตรับ ขอขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยคิกซี่ ได้ไหมโอเคหมิงตายเหลือสองคนเพื่อนชุบให้โอ้โหชุบทำไมไม่ตายด้วยซ้ำ ฟิลซัน ยังไงฟอเรนจะเกิดแล้ว ยังไงดี มันนันติสตันตรับเรียบร้อยครับผมมุ่งเปล่าเนี่ยฟอเรนมุ่งคุณมุ่งเปล่าเนี่ยตรับโอ้โหสิบบาททำไมค่าตัวคุณแพงจัง เดี๋ยวนะฟอเรนไปทำอะไรมาหนึ่งแปด โอเค get เลย ทำไมราคาถูก ถอยเหรอ ไม่ถอยยิงฟิกยิงคาบอกไม่ตายได้ยังไงโอเคจบเลยแล้วกันครับ สวยสวยสวย เอฟเฟกต์ skill ต่างๆโดยรวมผมว่าดูดีนะครับผมสวยแล้วก็ลูกเล่นเยอะจะถามว่าตัวมันน่าเล่นใน rank สูงไหมผมว่าไม่นะครับผมมันยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับเอาจริงมันไม่เก่งเลยแหละ yorn นะตอนเนี้ย ขอสองดาวได้ไหมครับเพื่อนชงให้ขนาดนี้ เชดสองดาวจริงด้วยครับผมเจ็ดสิบสี่ดาวครับอีกดาวเดียวขึ้นเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย หกศูนย์แปดครับผมสกอร์ สิบสามจุดสอง ครับ damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกศูนย์แปด ใช้ได้เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ skin โคนันนะครับถ้าเพื่อนได้กันขี่กับคูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง skin ของตัวโคนันหรือว่า skin ของคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็แพงเอาเรื่องเลยนะเอาจริงๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมเมนต์ใต้คลิปนี้กันนะครับผม